สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเดือนพฤษภานะครับ ปลูกข้าวอะไรดีนะครับ ก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าเดือนต่อไปเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ถามผมว่าถ้าเป็นผมมีน้ำผมจะปลูกอะไรนะครับ ถ้าผมมีน้ำนะ เราพูดถึงคนมีน้ำแบบว่าไม่จำกัดแล้วก็ไม่หมดนะครับ ผมแนะนำว่าปลูกข้าวอายุสั้นนะครับ แต่ก่อนจะปลูกอายุสั้น หกหนึ่งเนี่ยนะครับ หรือว่า แปดเก้าเนี่ย หรือว่า ห้าสี่ห้าหนึ่งเนี่ย ต้องคำนึงอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ คือ หนึ่ง น้ำต้องไม่ท่วมนะครับ สอง ต้องสามารถระบายน้ำเข้าออกได้นะครับ สาม ต้องไม่มีห่วงเรื่องน้ำท่วมหรือน้ำรวบข้าวนะครับ อันนี้ต้องอธิบายก่อน ถ้าไม่มีปัญหาเหล่านี้สามารถทำข้าวอายุสั้นได้ แล้วเกี่ยวก่อน กันยาแน่นอนนะครับ ก็คือสิงหาเนี่ยเกี่ยวนะครับ เสร็จแล้วท่านสามารถลงมะลิหนึ่งศูนย์ห้าต่อได้นะครับ หรือว่าข้าวเหนียวลงต่อได้เลย หรือพูดง่ายๆสามารถลงข้าวไวต่อแสงได้นะครับ ต่อเนื่องเลยสำหรับท่านที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้คือ หนึ่ง น้ำไม่ท่วมนะครับ สอง คุมน้ำได้เข้าออกได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือน้ำไม่รวบนะครับ อันนี้สามารถใช้ทฤษฎีนี้ได้เลยสำหรับคนมีน้ำนะครับ ก็คือลงสั้นแล้วก็ไปลงข้าวไวแสงนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวเหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนท่านไหนที่ไม่สามารถทำอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปที่พูดมาเมื่อกี้นี้ได้นะครับ แนะนำว่าพฤษภาเนี่ยให้เรารอก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในช่วงอากาศแบบนี้ เพราะว่าผมบอกแล้วนะครับว่าเราตรงกันข้ามกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ หนึ่ง น้ำเราก็ไม่มีนะครับ หนึ่งเรื่องเลยครับ น้ำเราไม่มีนะครับ อย่าคิดว่าน้ำในคลองมีหรือในคูหรือในบ่อมีนะครับ ให้นึกถึงไว้ว่ามันไม่ใช่เอาขึ้นมาแค่หล่อหนเดียวแล้วเก็บเกี่ยวนะครับ มันจะต้องหล่อไปอีกนานนะครับ เพราะว่าพฤษภาเนี่ยก็อาจจะไม่มีฝนตกนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าพฤษภาเนี่ยอาจจะไม่มีฝนตก ต้องรอไปก่อนนะครับ ก็คืออาจจะต้องไปปลูกอีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็คือมิถุนายนนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยฝนตกนะครับ พฤษภาเนี่ยฝนตกดีอะไรดีเนี่ย ก็บอกเลยว่าสามารถเอาปุ๋ยรองพื้นนะครับ ไปหว่านก่อนได้นะครับ ก็เป็นกินแคร์หรือปุ๋ยตาช้างนะครับ ที่เป็นแคลเซียมหรือปรับค่าปรับค่า พี เอช นะครับของดินหว่านแล้วก็ไถกบนะครับ หลังจากเราไถกลบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ รอให้ดินหมาดนะครับหมาดในที่นี้ก็คือเดินไม่ติดตีนนะครับพูดง่ายๆว่าเดินแล้วเนี่ย ดินต้องไม่ติดเท้าท่านคือดินมีความชื้นมีความชุ่มแต่เดินไม่ติดตีนไม่ติดเท้าก็สามารถหว่านข้าวนะครับ แนะนำเป็นข้าวไวแสงนะครับถ้าโซนภาคอีสานก็เป็นข้าว เหนียวนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกนะครับลองศึกษาเอา นะครับแต่ผมแนะนำว่า ให้หว่านสามถังนะครับถ้าเป็นข้าวไวแสงเนี่ยผมเชียร์ให้หว่านสามถังเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะตายนึ่งนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนอาจจะมีการฝนทิ้งช่วงนะครับหรือว่าฝนไม่ตก ทำให้ข้าวเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะขึ้นจากดินได้นะครับหรือว่าดินเนี่ยไม่สามารถที่จะละลายทำให้ข้าวมันขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่สองทางเลือกนะครับให้เลือกตามนี้ ก็รอปลูกมะลินะครับถ้าคนที่ไม่มีน้ำนะครับหรือว่ารอปลูกข้าวไวแสงเพราะว่าปีนี้อาจจะได้ราคาที่ดีนะครับ หรือ ถ้าท่านมีน้ำท่านก็สามารถปลูกอายุสั้นแล้วก็ไปตบอายุ ข้าวไวแสงหรือว่าข้าวอายุยาวได้นะครับอีกอีกก็เท่ากับได้สองรอบนะครับพูดง่ายๆแต่ถ้าคนไม่มีน้ำก็ต้องตามนี้นะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นการดูแลด้วยนะครับว่าข้าวไวแสงเนี่ยหรือว่าข้าวหนักเนี่ยเราดูแลยังไงนะครับหลังจากที่เราหว่านเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ฝนตกลงมาแล้ว ข้าวขึ้นจากดินแล้วนะครับหญ้าก็ขึ้นมาด้วย ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้ามีน้ำหรือมีบ่อที่เก็บไว้เนี่ยหรือว่าเราขุดไว้บ้างเนี่ย เราสามารถหล่อน้ำช่วยได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ฉีดยานะครับฉีดยาเพื่อให้หญ้าเนี่ยมันโซมันยุบลงไปนะครับแล้วก็เอาน้ำขึ้นน้ำหล่อนะครับหลังจากนั้นก็ ทำการหว่านปุ๋ยได้เลยนะครับปุ๋ยที่ผมแนะนำก็เป็น สี่หกศูนย์ศูนย์ หนึ่งลูกนะครับกับ สิบห้า เจ็ดสิบแปด สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับสองลูกต่อสิบไร่ก็เหมือนสูตรข้าวเตี้ยเลยนะครับแต่ หลังจากเราหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ต้องฉีดยาแมลงนะครับรอก่อน รอจนไปถึงเมื่อไหร่ จนถึงข้าวเนี่ยเริ่มมีใบนะครับ ใบในที่นี้ก็คือใบเนี่ยมันจะเริ่มใหญ่เริ่มกลางขึ้นตั้งขึ้นนะครับ ค่อยทำการฉีดยาแมลงนะครับ ส่วนพวกกรดอะมิโนอะไรพวกนี้ยังไม่ต้องใส่นะครับเราจะใส่แค่ยาแมลงนะครับ เน้นๆหลักๆเลยก็มีไทอะมีท็อกแซมนะครับแล้วก็อีมาแม็ก อีมาแมกตินนะครับพิโพนิลนะครับเลือกเอาหรือว่า สารราคาถูกๆนะครับสามารถฉีดตามได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้น้ำก็ไม่ต้องเติมใส่นะครับทิ้งไว้จนถึงเมื่อไหร่ จนถึงอายุข้าวสามสิบกว่าวันหรือว่าข้าวมีอาการแดงนะครับหรือว่ามีอาการเนี่ย เหมือนมันขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำในที่นี้ก็คือให้มันเฉาเลยก็ได้นะครับคือเฉานี่ไม่ถือว่าตายนะครับแค่เฉาเฉาเหมือนใบมันจะเริ่มห่อนะครับต้นห่อใบห่อนะครับให้ทำการเติมน้ำใส่ นะครับ เมื่อเมื่อเติมน้ำใส่เสร็จเนี่ยการดูแลขั้นต่อไปก็คือ ถ้าข้าวมีอาการกาบใบเหลืองนะครับมีปลายใบไหม้คล้ายๆเป็นโรคกาบใบเหลืองนะครับก็ บอกไว้เลยว่ามันจะมาสองโรคนะครับหลังจากที่เราหล่อน้ำรอบต่อไปเนี่ยหรือว่าฝนตกเนี่ย ก็คือโรคกาบใบเหลืองกับเพี้ยไฟนะครับมันจะมาอีกระลอกหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรครับใส่แค่เพี้ยไฟนะครับหนึ่งตัว นะครับก็คือไทมีท็อกแซม นะครับ แล้วก็ พวกยากลุ่มหนอนแรงนะครับกลุ่มหนอนตัวแรงครับพวกเวอร์ตาโกพีวาทอนอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าคาแท็บ นะครับฉีดเข้าไปในช่วงนี้สามสิบวันเนี่ยนะครับแล้วก็แมงโคเซปอีกตัวหนึ่งแค่นี้เองครับ เสร็จแล้วท่านก็ปล่อยไว้ปกตินะครับน้ำจะมีไม่มีก็ปล่อยไว้ปกตินะครับเสร็จแล้วรอไปจนถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะครับ เราจะเริ่มทำการฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นยาแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยมันจะดูแลเป็น step นะครับเหมือนข้าวอายุหนัก แต่มันเป็นข้าวไวแสงนะครับการลงทุนเนี่ยมันจะฉีดยาแรงๆเนี่ยอยู่ประมาณสามรอบนะครับ นอกนั้นก็ปล่อยแล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นข้าวที่ เราต้องพูดว่าเราไม่สามารถที่จะเร่งผลผลิตเนี่ยเหมือนข้าวนาปังได้นะครับ ท่านเร่งผลผลิตไปมากเท่าไหร่ พวกแมลงพวกโรคมันก็เสียหายเท่านั้นนะครับ แล้วแถมบางทีผลผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีด้วยซ้ำเพราะว่าเราต้องคำนึงอยู่เสมอนะครับว่าหลังจากที่ข้าวออกรวงในช่วงพฤศจิกาเนี่ยนะครับตุลาพฤศจิกาเนี่ยปัญหาที่เราเจอคือฝนกับลมนะครับ เมื่อฝนลมมันมาปะทะเนี่ย ในช่วงข้าวกำลังเป็นน้ำนมนะครับหรือว่าออกรวงเนี่ยมันจะล้มนะครับ ถึงเราบำรุงมาให้ดีให้ตายยังไงเนี่ยมันก็ล้มนะครับล้มราบน้ำเนี่ยล้มแล้วก็เพี้ยกระโดดสุมเนี่ย ผลผลิตยังไงมันก็จะเหลืออยู่แค่แปดสิบนะครับ หรืออย่างไม่ล้มเลยก็เก้าสิบนะครับสูงสุดที่เคยทำได้คือเก้าสิบแปดนะครับ หรือหนึ่งเกวียนอันนี้คือข้าวไม่ล้มเลยนะครับ คือบำรุงมาแล้วแม่งโชคดีนะครับไม่ล้มเลยไม่โดนลมไม่โดนพายุคือโดนก็ไม่ล้มนะครับ แล้วแถมไม่เกิดอาการรวงขาวนะครับหรือข้าวปลูก ช้าเกินไปหรือปลูกล่าเกินไปจะทำให้ออกรวงหัวงอกได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วย คือมันต้องดวงล้วนๆนะครับต้องพูดอย่างนี้แต่ถ้าเราจะไม่เน้นดวงนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบถึงแปดสิบกว่าถังนะครับเต็มที่สำหรับล้มบ้างนะครับหรือว่าล้มหมดแปลงแต่ ข้าวมันเป็นเม็ดแล้วนะครับก็จะไม่เสียหายมากนะครับ การใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายนี่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันไปใส่ตอนช่วง ท้องนะครับ ก็คือข้าวเนี่ยจะท้องกลมนะครับ ต้นจะกลม สังเกตคือการผ่าท้องข้าวนะครับ หรือแหวกดูก็ได้นะครับ อันนี้คือผมพูดไว้เพราะว่าบางท่านต้องทำก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกผมเนี่ยแล้งมากตอนนี้ไม่ตกเลยนะครับ ฝน แล้งจนคือไถก็ไม่ต้องไถครับตอนนี้ไถไม่เข้าแน่นอนนะครับ เพราะมันแล้งมาก ส่วนบางที่ที่สามารถมีฝนแล้วก็สามารถทำนำหน้าได้ก็ ก็เต็มที่ก็จะอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง ขั้นตอนนะครับ ก็คือไถนะครับ แล้วก็หว่าน เสร็จแล้วก็ต้องรอฝนนะครับ เพื่อให้มันขึ้นถูกไหมครับ ถ้าฝนไม่ตกมันก็อาจจะตายนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เสียไป อาจจะต้องมีกระหลบทำใหม่หรือ ปั่นทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครใจเย็นรอได้ก็หว่านปุ๋ยรองพื้นแล้วก็ดะไว้จะดีกว่านะครับ แล้วรอเข้าฤดูฝนจริงๆ แล้วค่อยทำดีกว่านะครับ วันนี้ก็ จบไปนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ